Just like the day that I met the day I thought forever. Said that you love, but that'll last forever.
ป๊าป๊าครับผมมีคำถาม
ฮะมีอะไรเหรอถามมาดิ
เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะมีหมามา
มันมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าป๊าป๊ามันแย่มันคงไม่มีใครหรอกเข้ามาหาป๊าป๊าหรอก ป๊าป๊าก็ทำได้แค่ทำคลิปกับหนูไปทุกวันเนี่ยแหละ <laughs> ก็สนุกดีนะทำไปเรื่อยๆ แบบไม่มีใคร ก็แบบเนี้ยแหละ
อ๋อ แล้วป๊าป๊าไม่คิดจะไปเข้าโซนหาใครเลยเหรอ
ก็ก็อยากไปนะแต่ป๊าป๊า ไม่อะ <laughs> พอไปมีใครแล้วบางทีก็ ทะเลาะกันบ้างอะไรประมาณนี้ไงป๊าป๊าเลยไม่ค่อยอยากจะเข้าสักเท่าไหร่
อ๋อ ทุกคนครับป๊าป๊าผมโสด <laughs>
สวัสดีครับ
เอาอะไร
เอาข้าวเปล่าแล้วก็ใส่มะม่วง เอาตัวด้วงแล้วก็ใส่มาแรงป้ารีบๆเพราะว่าผมกลัวง่วง ถ้าผมง่วงผมจะไม่มีแรงไม่เอาแล้วครับ เพราะว่าผมกลัวอ้วง ถ้าผมอ้วงผมจะไม่มีแฟนไปละครับชาววักลีครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ เอ้ย โอ้
ขอสาลิกไปสักสองตัว
เอาไปเอาไป
ขอบคุณครับ
ไอติมจุ่ม มาม่าเผ็ดมาเลเซีย มาม่าเผ็ดมาเลเซีย อร่อยเผ็ดจัดจ้านเผ็ดที่สุดในโลก ไอติมจุ่ม มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
เข้ามาได้บ่ Hit your phone ได้บ่ Call squad ได้บ่
เฮาไว้อยู่นำกันได้บ่ถ้าเจ้าคือสิหนีพอไปนำกันแล้ว fuck it all girl what's up just make
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I want a sugar crash. I ain't
เจ้าหมู เจ้าหมู
หมู่พ่อมึงอะ
เจ้าหมู
ครับ
<laughs> น่ารักที่สุดเลย